มีทุกอย่างเลย <laughs> ครบ อาหารมีทุกอย่างมีทั้งอาหารเจอาหารไม่เจ <laughs> ไปภาค ไปภาคเหนือ เขามาถาม เขามาถามหลวงปู่ หลวงปู่ฉัน เจหรือฉันไม่เจ หลวงปู่ตอบเขาว่าฉันทั้งเจทั้งไม่เจ <laughs> ฉันได้ทุกอย่าง <coughs> เนาะ ถ้าฉันผัก ถ้าฉันจะพวกไม่ใช่เนื้อเนี่ยก็เรียกว่าฉันเจ พวกขนมนมเนยไปก็เจ แต่ว่า ถ้าเราจะฉัน เราก็ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉันหรือรับประทาน ก่อนที่เราจะ ฉันก่อนที่เราจะรับประทาน แล้วก็พิจารณาปฏิสังขายโยนิโส ปิณฑปาตังคือพิจารณาเรื่องของอาหาร ไม่ให้ไป สมมุติว่าอาหารมันเป็นอันอันนั้นอาหารมันจะอร่อยอร่อยอย่างนั้นอาหารจะอร่อยอร่อยอย่างนี้ ไม่ต้องไปคิดมัน ไม่คิดพิจารณาคิดว่า รวมแล้วจะเป็นอะไร อืมเราไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นอันนั้นมันเป็นอันนี้เดี๋ยวเราฉันอันนั้นเดี๋ยวเราฉันอันนี้ไม่ต้องไปคิดพระพุทธเจ้ารวมว่าอาหาร เพื่อ อิมัจจกายสถิติทิติยา เพื่อความตั้งอยู่ของร่างกายธาตุขันธ์ เราไม่ได้ฉันเพื่อ ความอร็ดอร่อยเราไม่ได้ฉันเพื่อความสวยเพื่อความงาม เราไม่ได้ฉันเพื่อความอ้วนพี ให้ให้พิจารณาอย่างนั้น <laughs> เราไม่ได้เราไม่ได้กินเพื่อสวยเพื่องามไม่ได้รับประทานเพื่ออร็ดอร่อยไม่รับประทานเพื่ออ้วนเพื่อพี อืม เพื่อนั่นแหละ ให้พิจารณาอย่างนั้น พิจารณาให้เป็นอาหาร เมื่อพิจารณา เพื่อยังให้ธาตุขันธ์และร่างกายอันนี้ ตั้งอยู่ พอได้มีชีวิตสืบต่อไป แล้วก็ได้ปฏิบัติ ความดีคือมีการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาอันนี้เป็นการปฏิบัติดี ต่อไปในชีวิตของเรา เท่านั้นแหละไม่ได้ไปฉันเพื่ออย่างอื่นถ้าไปฉันเพื่ออย่างอื่น ผิด จะฉันอะไรก็ผิดที่นี่ จะฉันเจฉันเนื้อฉันอะไรผิดทั้งนั้นถ้าไปฉันเพื่ออ้วนเพื่อพีฉันเพื่อสวยเพื่องามฉันเพื่อความอร่อยอร่อย แต่ส่วนมากก็ มี ปัญหาวาทะกันมาครั้งหนึ่งเนาะเรื่องฉันเจกับฉันเนื้อ เออเป็นวิวาทะเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งหลวงหลวงปู่เคยได้ยินอยู่ ที่นี่คนที่คนที่มา แก้ก็มีหลาย คนมีมีหลายองค์หลายท่าน โดยเฉพาะท่าน พุทธทาสท่านหลวงปู่พุทธทาสของพวกเรา ก็มาแก้ หลวงหลวงปู่ก็เคยได้อ่านหนังสือของท่านอยู่อืม อืม คือท่าน แก้บอกว่าคนที่ อืม ฉันเนื้อเป็นยักษ์ คนที่ฉันผักเป็นข้าง คนที่ฉันเนื้อนี่เป็นยักษ์ คนที่เออกินผักนี่เป็นข้าง นั่นแหละ ถ้ายังไปสมมุติว่ามันเป็นเนื้ออยู่มันเป็นผักอยู่ มันก็ไม่ได้ทั้งนั้นคนที่ปราศจากเนื้อ มันก็เป็นพวกมีแต่พวกผักพวกแป้งเนาะ ถ้าไปสมมุติว่าอันนั้นเป็นผักอันนี้เป็นใบไม้มันก็ไม่ถูก เมื่อมาพิจารณาตามคำพูดของท่านพุทธทาสท่านก็ว่า เหมือนกันกับพระพุทธเจ้า เอาคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละมาพิจารณาแยกออกแต่ท่านมี คำพูดของท่านเพื่อให้เข้าใจง่าย เลยยังไปไป ว่าตัวเองฉันเนื้ออยู่มันก็เป็นยักษ์นะ <laughs> จิตเป็นยักษ์เป็นมาร มันก็ไม่ดี เออไปฉันเพื่อความอร่อยอร่อยฉันเพื่อความอ้วนความพี เพื่อความสวยความงามเหล่านี้ ฉัน เออ ไปรับประทานด้วยความอยาก อืม นั่นแหละมันก็ไม่ดีฉะนั้นก่อนที่จะรับประทานหรือว่ากินหรือว่าฉันภาษาพระเรียกว่าฉัน เราก็ต้องพิจารณา อย่าไปฉันตามความอยาก มันคิดอยาก จะฉัน ว่าจะมาอร่อย เหล่านี้ หิวแล้วนี่ฉัน มันต้องระงับระงับความอยากก่อนถึงแม้มันหิวเราก็ต้องอย่าไปตามมัน ตามความอยากพระพุทธเจ้าว่าความอยากนี่คือ มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อืม เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทีนี้เมื่อฉัน หรือว่ารับประทานตามความอยากนี่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้นะถ้าเราไม่พิจารณาโดยละเอียด อืมพออยากแล้วแล้ว ก็ หิวเข้ามาหนักๆนี่อยากเข้ามามากๆนี่ เออ รับประทานอะไรกินอะไรไม่ได้พิจารณาแล้ว เอาเข้าไปเอาเข้าไปไม่รู้ว่ามันจะเป็นโทษหรือไม่เป็นโทษหรือที่นี่ เอาเข้าไปแล้วพามันจะเกิดโรคหรือไม่เกิดโรคไม่ได้พิจารณาเลยที่นี่มันถูกกับธาตุขันธ์เราไม่หรือไม่หรือมันจะไปส่งเสริม โรคภัยไข้เจ็บอะไรไปเพิ่มเบาหวานหรือไปเพิ่มไขมันหรืออะไรอะไรไม่ได้พิจารณาเหล่านี้มันก็จะพาให้เป็นโทษแล้วก็เป็นทุกข์อีกที่นี่ เมื่อเกิดโรคภายในร่างกายเป็นทุกข์ นั่นแหละพระพุทธเจ้าสอน ให้พิจารณาเรื่องอาหารนี่ มันไม่ใช่ว่าให้ตั้งแต่พระพิจารณาพวกเราก็พิจารณาเหมือนกันปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปตังนั่น พิจารณานะ กินเข้าไปหลายมันจะอ้วนอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นดิ เออแล้วก็ไขมันอุดตันเลย เอาวันนี้พวกเราได้มารวมกัน ทำบุญใน สถานที่นี่คือ บ้านอารี ก็เรียกว่าบ้านอารี ปฏิบัติธรรมเนาะหรือว่าบ้านอารีอะไรเนาะ เออนั่นละ บ้านอารีอืม ฉะนั้นอืม ได้มาถวายทาน ถวายทานแก่พระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ เรียบร้อยแล้วท่านก็ จัดใส่ภาชนะบาตรของท่านเรียบร้อย ต่อจากนี้ไปก็พากันตั้งใจรับพร อืมพระ หลวงปู่จะได้อนุโมทนาอืม พวกเราก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หา ผู้มีพระคุณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ ผู้มีพระคุณมีบิดามารดาคือพ่อคือแม่ของพวกเรานี่แหละ ให้ให้ท่านได้รับทราบดวงวิญญาณของท่านที่จากไปให้ท่านได้รับทราบหรือว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ ทำบุญเพื่อถวาย คุณของท่านอืม เออเพื่อ นั่นแหละ แล้วก็ผู้มีพระคุณต่อ แผ่นดินประเทศชาติคือพระมหากษัตริย์ ทุกทุกองค์ที่ได้ กู้ชาติมาก็ดีหรือ ปกครองประเทศชาติ มาทุกๆพระองค์ก็ดี ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหา ผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินเหล่านี้และสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อน ทุกข์เกิดเจ็บเจ็บตาย กับเราไม่ว่าสัตว์ มนุษย์ ด้วยกันหรือสัตว์เดรัจฉานที่ภูมิต่ำลงไป กว่าพวกเราเราก็โอทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาด้วย นั่นแหละแผ่กระจายไป เรียกว่าเป็นผู้ มี เมตตา เพื่อความสุข ความสบายให้แก่ เพื่อนมนุษย์กับสัตว์ทั้งหลาย ไม่ เป็นผู้ ตนีบุญว่างั้นเราได้บุญเราก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล เหมือนกันกับเรามีของ นี่แหละเราก็ แก่ สิ่งของให้แก่ หมู่เพื่อน สงเคราะห์แก่ สถานที่ต่างๆเหล่านี้ เหมือนกัน มีของ ก็แจกให้แก่ หมู่เพื่อนไปถวายไป เรามีบุญ เราก็แจกบุญ นั่นแหละ จึงเป็นเรียกว่าเป็นผู้ มีความเสียสละ อยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน <coughs> หาตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปูลาปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังบติตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติราโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัมบาโรโควินัสสตุ มาเตภวันวันตรายโย สุขีอายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน ยะตารโอธัมมวัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลังอายุ โดบัลโดติโร วันโรปฏิปานโด โสกาสาดาตเมธาวิสุขังโสนิกัจจติ อายุงดัตวาปรังวันนังสุขันจะปฏิปานโด โยยาสวะโหติยัตตายัตโตปปัญญติติภวตุสัพพมังคลัง รักขันโตสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันโตสัพพเทวตา สัพพ มานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต วตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภ วันตุเต